สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้กลับมาพบกับผมหลังจากห่างหายไปนาน เพราะว่าได้เกิดเหตุสถานการณ์บ้านเมืองบ้านเรา ตามสถานการณ์ชายแดน ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ จากเป็ดอ่านแล้วไม่เบื่อครับ เป็นนักอ่านที่อ่านไม่บ่อยแต่อ่านแล้วไม่เบื่อแน่นอน เราไม่ได้พบกันนานเลยครับ นี่วันนี้ผมจะ กลับมาพูด ที่สัญญาไว้เมื่อตอนกลางวันครับ เรื่อง theletthemtheory ทฤษฎีปล่อยเขา ผู้เขียนคือเมล โรบินครับ คือเท่าที่ผมสรุปได้มาเนี่ยนะครับ หนังสือเล่มนี้นะครับ สรุปได้ว่า ผมอ่านไปได้แค่ครึ่งเล่ม แล้วปรากฏว่ามันมีแค่ประมาณ2 part part แรกก็คือจะมีแบ่งเป็นครึ่งเล่มก็คือ หนังสือที่ผมจับใจความได้จะมี 421 หน้า โดยครึ่งแรก จะมี 200 หน้า โดยเขาจะพูดถึงบทนำของเขาแล้วก็ทฤษฎีปล่อยเขา เท่าที่ผมอ่านจับใจความได้ว่าบทนำเนี่ย เขาจะพูดถึงทฤษฎีเรื่อง 5 4 3 2 1 ที่เขาใช้แล้วแล้วคนทั่วโลกเนี่ยประสบความสำเร็จ แต่ตอนแรก เขาใช้แล้ว แต่เขาก็ไม่กล้าออกมาพูดกับใคร เพราะว่า เขาคิดว่าตัวเขาเองไม่ดีพอ เพราะว่าอะไรครับ บรรทัดแรกเนี่ย เปิดมาก็โอ้โห ที่ผมโน้ตไว้ ตกใจเหมือนกันครับ เขาบอกว่าตอนเขาอายุ 41 ปี ฉันเป็นหนี้ 800,000 ดอลลาร์ ตกงานและต้องมองดูธุรกิจร้านอาหารของสามีพังย่อยยับ รู้สึกเหมือนชีวิตเราล้มเหลว จนไม่มีความหวังว่า จะมีวันปลดหนี้ได้เลย นี่คือ ชีวิตของผู้เขียนนะครับ เขาเลยใช้ทฤษฎี 5 4 3 2 1 ก็คือ เหมือนวันหนึ่งเขา นอนอยู่เฉยๆ ไม่รู้จะทำอะไร แบบ ชีวิตคิดว่าล้มเหลวแล้วทุกอย่าง จนเขา คิดว่าทฤษฎีเนี้ยเขาเอามาจากการปล่อยจรวดขึ้นไปบนดวงจันทร์ ก็คือเขาจะนับถอยหลัง 5 4 3 2 1 แล้วไป ง่ายๆแค่นั้นครับ เขาก็แค่นับ 5 4 3 2 1 แล้วก็ลงมือทำ ลุกขึ้นจัดการกับสิ่งทุกๆอย่างที่เขาได้ค้างคาไว้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนี้ต่างๆ หรืองานที่เขาตกงาน หรือธุรกิจสามีที่เขาล้มละลาย กว่าเขาจะฟื้นตัวได้เขาก็ใช้เวลา 3-5 ปีมั้งครับ ถ้าจำไม่ผิด ผมลองเอามาใช้ดูแล้ว เริ่มต้นก็คือการตื่นนอนนั่นแหละครับ แค่นับถอยหลังแล้วก็ตื่น ก็ช่วยได้ ส่วนหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่า ใน part แรกนะครับ ก็คือเท่าที่ผมสรุปเลยนะครับ ใน part แรกในความเข้าใจของผมก็คือทฤษฎีปล่อยเขา แต่อ่านไปอ่านมาจะแอบมีบวกคำว่าให้ฉันมาด้วย ก็คือผมสรุปก็คือว่าเขาให้เราควบคุมในสิ่งที่เราทำได้ ก็คือควบคุมอารมณ์ตัวเอง ควบคุมความคิดตัวเอง ส่วนปล่อยสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ก็คืออารมณ์ของคนอื่น หรือความคิดของคนอื่น นั่นเองครับ ฟังดูง่ายๆเนาะ ก็นั่นแหละครับ อย่างที่ผู้เขียนเขาบอกว่าอะไรที่มันง่ายเราจะเอาไปทำมันเองโดยอัตโนมัติครับ เจ็บคอ แล้วผมอ่านไปอ่านมาผมชอบตัวอย่างของหน้านี้มากเลยครับ เขาบอกว่าถ้าเพื่อนๆไม่ชวนคุณไปกินอาหารมื้อสายตอนสุดสัปดาห์ ก็ปล่อยเขา ถ้าคนที่คุณชอบไม่สนใจที่จะคบหาคุณอย่างจริงจัง ก็ปล่อยเขา ถ้าลูกไม่อยากตื่นไปไหนกับคุณในสุดสัปดาห์นี้ ก็ปล่อยเขา เราเสียเวลาและพลังงานไปมากมายเหลือเกินกับการบังคับให้คนอื่นเป็นไปตามความคาดหวังของเรา ความเป็นจริงก็คือ ถ้าใครสักคนหนึ่งอาจเป็นคนที่คุณกำลังคบหาดูใจ หรือหุ้นส่วนธุรกิจ หรือเป็นคนในสมาชิกครอบครัว ถ้าพวกเขาไม่ได้เป็นในแบบที่คุณต้องการให้เป็น อย่าบังคับพวกเขา ปล่อยให้พวกเขาเป็นตัวของตัวเอง เพราะพวกเขากำลังแสดงตัวตนที่แท้จริงให้คุณเห็น ก็แค่ปล่อยเขาไป แล้วคุณจะได้เป็นฝ่ายเลือกสิ่งที่คุณอยากจะทำต่อไป ใช่ไหมครับ มันจริงมากๆ แค่นี้เองเราก็ไม่เสียพลังงาน บวกของเราไป และเราก็จะไม่ปล่อยพลังงานลบออกไปให้คนอื่นเหมือนกัน หน้า 68 ผมก็ชอบอีกครับ โดยเป็นคำคมของคุณเมล โรบิน เขาบอกว่า ยิ่งคุณปล่อยให้ผู้อื่นใช้ชีวิตของตนเองมากเท่าใด ชีวิตของคุณก็จะยิ่งดีขึ้นเท่านั้น จากเมล โรบิน สุดยอดครับ ผมอ่านไปหลังจากบทต่อไปเนี้ย ผมชอบเรื่องของลูกของคุณเมล โรบินนะครับ ผมจำไม่ได้แล้วเขาชื่อว่าอะไร เขาจะมีลูกทั้งหมด3คน แต่ว่าเขาจะมีผู้หญิง2คนมั้ง แล้วก็ผู้ชายคนหนึ่ง ยกตัวอย่างเกี่ยวกับเทศกาลงานพรอม ไม่รู้ผมพูดถูกหรือเปล่านะ เหมือนแบบว่าในผู้หญิงเนี่ยเขาจะซีเรียสมากเกี่ยวกับเรื่องเทศกาลงานพรอม โดยลูกสาวของเธอเนี่ย <coughs> กว่าจะถึงเทศกาลงานเนี้ย เขาเตรียมตัวล่วงหน้ากันเป็นเดือน ไม่ว่าจะเป็นชุดที่จะต้องใส่ในงาน สถานที่จัดงาน คู่เดทที่จะต้องพาไป โดยเขาต้องเตรียมตัวอย่างเงี้ย ผู้หญิงนะครับ เขาซีเรียสมาก เตรียมตัวล่วงหน้ากันเป็นเดือน ผลสุดท้ายมันออกมา perfect แต่ที่น่าสนใจก็คือลูกชาย พอถึงเทศกาลงานพรอมของลูกชาย เขาไม่เตรียมตัวอะไรเลย ใช่ครับ จนถึงวันสุดท้ายที่จะเริ่มงาน ไม่มีแม้กระทั่งคู่เดทที่จะต้องไป แต่เขาก็หาได้จนทันในวันสุดท้าย <coughs> แต่สถานที่ก็คือจัดที่บ้านของคุณเมล โรบินแหละครับ แต่เนื่องจากด้วยว่าในวันนั้นคนมันเยอะเกินไป เพราะว่าต้องมาต่อที่บ้าน ก็คือ after party อะครับ ต่อที่บ้าน แล้วอาหารก็ไม่มี แล้วแถมฝนยังตกอีก คราวนี้คุณเมลเขาก็เครียดแทนลูกอยากจะให้งานทุกอย่างออกมาดีที่สุด โดยที่แบบไม่อยากให้คนอื่นว่าได้ แต่แล้วยังไง สรุปเลยผมชอบตอนที่ ลูกชายเขา บอกว่า ถ้าอย่างนั้น สถานที่มันไม่เอื้ออำนวยใช่ไหมครับ เขาก็จะออกไปกินข้าวกันนอกบ้าน โดยเป็นร้านบาร์เล็กๆ บาร์หนึ่ง แต่คุณแม่เขารู้จัก โดยคุณเมลเนี่ยแหละครับ เขารู้จักบาร์ร้านนั้นดี แต่ มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันเหมือนแบบว่ามันไม่เหมาะกับ งานอะไรแบบนี้ครับ กลัวคนอื่นเขาจะว่าได้อะไรประมาณเนี้ย ก็คือคุณเมลเนี่ย แม่เนี่ย ก็เข้าไปจู้จี้จุกจิกลูกชาย ทุกอย่าง ทำเป็นเหมือนแบบเป็นงานของตัวเอง จนลืมคิดไปว่าอันนี้คืองานของลูกชายของตัวเอง จนลูกสาวคนโตหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เขาเข้ามาเตือนแม่บอกว่า แม่ปล่อยน้องไปเถอะ ให้เขาได้ไป จัดการกับงานของเขาเอง แม่ก็บอกว่า ดูชุดสิลูกใส่สูทฝนตกเปื้อนหมดแล้ว ลูกสาวคนโตก็บอกแล้วไง และแม่ก็ตอบกลับอีกว่าไหนอาหารอีกล่ะ เราไม่ได้เตรียมอะไรเลย ลูกสาวคนโตก็บอกว่าก็แล้วไง แล้วคุณเมลก็บอกว่า แล้วถ้าเป็นอย่างนี้ เหมือนแบบว่าคนอื่นเขาจะว่าเราได้นะลูก ลูกสาวคนโตก็บอกว่าแล้วยังไงล่ะแม่ มันเป็นงานของเขา ก็ปล่อยเขาไป คุณพอจะเห็นภาพไหมครับว่าการปล่อย ให้เขาได้เรียนรู้ ของตัวเขาเอง ว่ามันเป็นยังไง ถ้าคุณ แค่ปล่อยเขาให้เขาได้ใช้ชีวิตของเขา ไม่ก้าวก่าย เรื่องของคนอื่นมากเกินไป คุณก็จะมีแต่พลังงานดีๆ แล้วคุณก็จะไม่เครียด ใช่ไหมล่ะครับ สรุปเลยนะครับ theletthemtheory ทฤษฎีปล่อยเขาใน part แรกเนี่ย ที่มันมีอยู่ 400 กว่าหน้าเนี่ย ที่ผมพูดมาใน part แรกมัน สรุปได้ 200 หน้า สิ่งที่ได้มา เพื่อนๆคิดว่าการปล่อยให้เขา ได้มีอิสระทางความคิด ให้เขาได้ไป ทำอะไร ให้เขาได้ไปเรียนรู้ นู่นนี่นั่นต่างๆในแบบของเขาเอง มันก็ดีทำให้เราไม่ต้อง เครียดด้วย จริงไหมครับ ผมก็ไม่ได้เป็นการบังคับหรืออะไรนะครับ ถ้ามีเวลาว่างๆก็อยากจะชวนหันมาอ่านหนังสือกันบ้าง เพราะว่านอกจากจะได้พัฒนาตนเองกันแล้วก็อาจจะใช้เวลาว่างได้เป็นประโยชน์กันมากขึ้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อ่านก็ไม่เป็นไร ผมก็แค่ปล่อยให้คุณไปทำในสิ่งที่คุณอยากชอบ ส่วนลิงก์เดี๋ยวผมจะแปะให้นะครับ แล้วพบกันใน EP ต่อไป ว่าผมอาจจะมาสรุปใน part ที่2 ส่วนที่เหลือ ขอเวลาอ่านให้จบอีกสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ไว้พบกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันครับ